เนาะนี่เนาะ หมวบ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ขอให้เทนสิมาเฮ็ด หม้อฮ้อน
อืมสมัครมาอีก
เป็นการเรียกร้องของ บ่แม่น เอฟ ซี แล้วเนาะคนในเฮือน <laughs> คนในเฮือนอยากกิน
<coughs> นั่น
เอาก็สิ
<coughs> สมัคร
มาตำมะเขือก่อน อืม
คนสมัครคนสมัครมาอีก
เอ้ย
สบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีเออสบายดีดี โอ้ สมัครมาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> เนี่ย เจ๊เทียนว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยผูกขัวเองก็สมัคร
โอ้หมักพริก หมักพริกคือหยาบแท้
ขัวมันไผ่แห้ง ชอบใช่นี่
ใส่บ่อนเดียวกันเบิดเลยบ่
อืมใส่บเดียวกันไปเลย
ผักบัวผักกาดใส่ผักกาดขาว
อุ๊ย
นี่หม้อของเรา ทันละเฮ็ดหยังเลยแล้วก็เกียม เซฟมื้อนี้คือเฮ็ดกินข้ามแต่เซฟ
หากระลกคนหนกแล้ว แล้วก็มาแต่บ้านป๊าดมาทางท่าขาม ทางก็เหตุใหม่แล้วก็มาเพราะเขาบรรนูนมานี่เอาตีนมาตั้งแต่ลงแต่ท่าขามพอที่สามชั่วโมงหอดเดือน
ฝนตกลินเบิดมื้อเบิดเว้น
ใส่เลขสอง สูงสุด เลขสองอือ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 
ก็หมักพริกสลัดปะนะปุ๊
อืม เฮ็ด
เอาแบบจี๊ดจ๊าดบ่
อืม
เอ็มร้อยบ่นี่บ่แม่นเนาะ
หมอ เฮีย
ดมเบิ่งแล้วติ แม่นบ่ติ
อืมโอ้กิน
พี่
ในเรื่อง
กินแห้ง
มักซิบเลยกินนะ กินนี่คือว่ามักซิบเลยกิน
อืมแม่นมันบูดหรือบ่
อย่างนั้นจะไปบูตก
ตัวนี้คือ
ตัวนี้คือบี
บี อุ้ย กลิ่นออกมาแล้ว
ตัวนี้คือบี ส่วนนี้คือหูดพี่น้อง
ใบขี้หูด
สูตรเฮาบ่มีหยังหลาย
น้ำปลาลงไป
น้ำปลานี่เฮาบ่ต้องก็นะเฮากะเอาเลยนี่บีบไปกวกลง ขอบใจ เอฟ ซี เด้อออกขาน้ำปลาให้ ได้น้ำปลาแล้วมันนี่คือสิไข่ของกูมืออยู่ดอก เครื่องมันนี่เฮาก็ สิไข่ตัวนี้
มีอย่างหนึ่งเขาอันจะเว้ามันบ่แซ่บ
เนี่ย
ยำตรงนั่นน่ะเขาเขาเฮ็ดคือเป็นตาแซ่บ
ขาดบ่ได้แล้วขายเด้อ เลือกได้เอาขาอ่อนเลยใส่
ค่ะ
บ่ต้องล้างให้มันสะอาดพอมัน โปรตีนมันสิออกเบิด
เออ
อืม อืม อืม
อ๋ออันนี้มัน
ซีนเฮานี่
บอกไปจุ่มแล้วนี่
โอ้
ซีนนี่แม่นผู้ตู้ไอเทนไป รับจ้าง เจ้าละวานเฮ็ดเถียงเนาะโตหนึ่งปันกันสี่คน อันนี้เขาแบ่งมาน้อยเดียวเลยนี่เพราะว่า
ว้า ตับตับเน้นๆ
เออเขาแบ่งมาน้อยเดียวนึง
ตับ
แบ่งมาเห็นน้อยเดียว
ซอยจุซอยจุนำบ่
เออซีนนี่มีแต่ซีนสันเลยใช้ซีนมัน
เนาะ
อย่า
โอ้ซีนเป็นซีน
ซีน
อ้าซีนแบบคือสดเลยใส่ตู้เย็นไว้
ซีนสันมัน
เอามาแต่ว่านี่แหละนี่หักใส่ตู้เย็นไว้
เอาลูกเต๋าหรือเอาแบบธรรมดา
เอาธรรมดาเป็นตอนบางๆจังแซ่บ
แบบเป็นตอน
น้อยโพด
อันจะละซอยหน่อย
อืม เฮา เฮาสิบ่เน้นงามเนาะเฮาสิเน้นลูกเต๋าเอา
บ่เน้นงามเน้นแซ่บเด้อนี่นี่ซอยลองลองแผ่นใหญ่ๆเออตัวนี้แหละลอง
อืม
อืม
เบิ่งลองแผ่ใหญ่ดู
อืม
เอ้ย
อันนี้แหละ
อืม นั่นแหละพี่น้องคืออะไรคืออะไร
คือแล้วคือแล้ว เฮ็ดเฮ็ดเลี้ยงกันใส่ร้ายอยู่แล้วบัดนี้
เออลืมใส่เกลือในแจ่ว
มึงแน่ท่าเซฟกับหูแล้วว่ามันตกแซ่บแน่นอน <laughs> ท่าเซฟซอยซี้น
รุ่น สามสิบกีบตัวนี้เขาบริลอกเนาะ อืม
โอ้ซอยเอาแบบแบบดำๆไปเลย
อ้าวของแท้มันก็ในนี่แหละ คันไปซื้ออยู่ตลาดมันจะเป็นของก๊อป
อืมพี่น้อง ตับเน้นๆพี่น้องโอ้โห เก่งใหญ่เชยเลย เบิ่งทรงมีดเพิ่นนี่บ่อยากเข้าไปเลยเนาะ
<laughs> มีดย่านหิน ก็เลยบริผลมัน ตับมันนะพี่น้อง จูนพูดเลย แนมหนาแก่กันบ่ได้กินเนี่ย เฮาบ่ต้องใส่หยังหลายเนาะ ใส่แต่แป้งนัว แป้งนัวนี่คือ แป้งนัวเฮาเน้นบ่วงโอ้ๆเลยเนาะ เอาถอนคืนซะหน่อยหนึ่ง อืม
มักพริกเน้นๆได้นี่ผักนำเด้อ
เฮ็ดได้ไหนวะเฮ็ดได้ไหนกัน
เห็นแล้วเด้อ
อ่ะ ขมตายบ่เรื่องมันเป็นยังไง
ปลาตัว ขมแห้ง
อืม
ได้หลายโพด
อืมใช้น้ำใช้น้ำ
ขมบี
เอาใส่บีมันสิ
บ่ได้ชิมเบิ่งเลย
อืม
โอ้หวานทวนๆโอ้โหโอ้โห ฝนตกไม่ต้องกินร้อนๆ
เบิ่งดูลองจะคำดู
เบิ่งสิลองลองจุมันก่อนเด้อ
ลองจุจะคำก่อนพี่น้อง
ป๊าตับเอาไหมผัก
ตับห่อขี้ริ้ว โอ้
ผักคือบ่เอาจ้ะ
อืม เม่นต้องในนี่เลยพี่น้อง คำนี้ คำตาสวด คำตาสวดพี่น้อง
อืมฮึ
อืม
ควันตวดๆ <laughs> แซ่บบ่
อืม
โอ้สดแจ่ว
อืม
สุดยอด
พักลงก่อน ไปเลิศหน่อยนึง กาดขาวมันก็จะเป็นน้ำหน่อยเบิ่ง
ใส่อีกใส่อีก
จะเป็นน้ำเพียหน่อยนะ
มันขมมันเด้แม่นติ
มากิน
เด้น้ำทางหลังเอาน้ำมาใส่ อืม
เออไปจะไปใส่น้ำลาย
แม่นบ่
ก็ตักตื่นกินเลยแล้วเนี่ย
กินคือสุกี้นี่บ่
เออ
นี่บ่หมอฮอนหมอฮอน
เบิกจิ้มก่อนบัดนึง
ซีมกัน ซีมจนอิ่มแหละ มือกองน้ำลายไหล แซ่บ
สะบัดสะบัดขอพี่น้อง
สะบัดจวดจวด
เอาบ่ต้องเฮียงหลาย
ไม่มีได้กินที่จะมา
เอาแบบมันเด้งๆหน่อยหนึ่ง
สมามักพริกบ่
อืม
อือฮึ
ขึ้นไปขึ้นมาบ่จางบัด
เอา
พี่น้อง
เอาเซฟเพิ่นกินก่อน เอากันน้ำลายไหลต่อไป
เจียวฮ้อนเนาะนี่เนาะ
ฮ้อนสมใจสมชื่อ
อืม
<laughs> บ่เป่าเลยติ เอาตับเอาตับเอาตับ
ตรงนี้เป็น เจียวจับเลย
อ๋ออยากกินตับดิ จุ่มให้เด้อแล้วเด้อ
ตับมันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อทางไหน
หนึ่งสองสามสี่อ๋อพี่น้อง ไม่ต้องเอาหลาย
งาบเข้าปาก
อืม
เออลูกนี้นี่เราเทนเนาะ
มันได้เด็ด
<laughs> ไอเทนเป็นมือกลอง จังว่าสิรับแล้วคนเป็นมือกลองกะ จุบ่นะ
ตัวนี้จุพี่น้องตัวนี้
โอ้กินหลายแนวแท้
ขึ้นอยากไปโดนละ
คำบักยังไง จวบเข้าไป
อืม
แซ่บ
มาเลยครับจู
กินน้ำนี่
กินกินทำไปนี่ปะเทนไปกินปะ เย้ <laughs> อยากแล้วไอ้เทน
เยอะ
สาวใส่สาวใส่ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง
ก็โต อ่าลงทับกันแล้ว
โอ้ย เบิ่ง บ่ไหวแล้ว มุกแตกละ
ฮอต
น้ำเย็นอยู่ตู้มีบ่
มี
อืม แค่โอ้ยเนาะ
มวบ มวบเขาให้ มวบเขาให้
ถูกทั้งนะ
นี่มัน
อืม ตอนใหญ่เกิน ฮอต
มวบเขาให้
แซ่บ
อันนี้แบบนี้
เจ้าตู้มันสุกแล้วของแก้วนี่
สดน้ำหนึ่ง
สีไฮย้อน
มาจอนมาเจียว
เอาลงอย่ามาพัง
น้ำมาเพชรเนี่ย อืม
สุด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 
อืมแซ่บ แซ่บปะเทน แซ่บมาเทนอ่ะ
บ่ายจะคำก่อน ตอนตับ พอดีซ้ำ ไม่กบไม่ยังก็ ไม่กบผ้าบ่ไม่ยังก็ อืม
อะไรอ่ะ
อืม
ทำเป็นเพื่อนเลย โอ้ทางลูกประจามป่านนี้มันอายมานี่ มันอายมาทางนี้ โอ้ยกินยากเลยนะ